ถึงเวลาเราจะมันกันต่อฮะในคู่ 4 วันนี้ 147 ปอนด์ระหว่าง USA และประเทศไทยครับ Ladies and gentlemen, our next fight here will be fought at 147 pounds. Let's meet our first fighter fighting out of the blue corner. He is 34 years of age, stands 175 centimeters tall, with a professional fight record of 24 fights and 16 wins. Please put your hands together for Douglas Malagon from the United States of America.
LWC Super Champ.
นี่คือดักลาสจากประเทศ USA ครับ เรามาต่อกันครับ กับนักมวยจากมุมแดง อายุ 20 ปี สูง 185 เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 16 ไฟต์และชนะ 12 นัดถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เจิ้งปิง from China.
LWC Super Champ.
And from the red corner, Zheng Bing from China. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณพิเชษฐ์กหากสิทธิ์
คู่ที่ 4 นะครับ เป็นการชกในพิกัด 151 ปอนด์ครับ นักมวยจากจีนเจิ้งปิงจะพบกับดักลาสมาลากอนจากสหรัฐอเมริกาครับ
ก็ยังคงเป็นมวยรุ่นใหญ่อีกหนึ่งคู่นะครับ151 ปอนด์ครับ เวทใหญ่ๆแบบนี้นี่ทุกวันนี้นี่หาชมได้ในรายการของเรานี่แหละนะครับ
ครับ
LWC Super Champ ครับมาติดตามกันครับคู่นี้ใครจะได้รับการชูมือนักชกมุมแดงก็คือเจิ้นปิงนะครับจากประเทศจีนอายุ 20 ปีครับสูง 185 เซนติเมตรครับ 16 ครั้งชนะ 12 แล้วก็แพ้ 4 ครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดของเขาก็เอาชนะคู่ชกมาครับ ถือว่า ผลงานล่าสุดเนี่ยดุดันเลยครับชนะน็อกคู่ชกด้วยพลังกำปั้นนะครับเจิ้นปิงคนนี้ ส่วนมุมน้ำเงินครับ ดักลาสมาลากอนครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับวัย 34 ปีนะครับสูง 175 เซนติเมตร 24 ครั้งชนะ 16 แล้วก็แพ้ 8 ครั้งนะครับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับที่พัทยาชลบุรี ผลงานล่าสุดของเขาก็เอาชนะเพชรเมืองลุมศิษย์ครูเพียรมาครับก็ถือว่าแหมต่างฝ่ายต่างชนะน็อกคู่ชกมาในไฟต์ล่าสุด นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับต้องมาดูครับใครจะน็อกใครนะครับเจิ้งปิงหรือว่าดักลาสมาลากอนครับ ต้องขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม SCBX สินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวใน1ชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อน2เดือนแรกนะครับ สนใจก็ติดต่อสาขาเงินชัยโยทั่วประเทศหรือโทร 027777333 ครับ นี่ครับโฉมหน้าของดักลาสมาลากอนนะครับนักชกจากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ ผู้หลงไหลในศิลปะมวยไทยครับตอนนี้ก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เท็กซ์ครับ ส่วนนี้ก็เจิ้งปิงนะครับมาจากมณฑลหูหนานครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย LKT มวยไทยยิม แหม่ให้เสียวจริงๆครับคุณหนุ่ยคู่นี้
ครับ โอ้
ต้องจับตาดูดีๆเลยครับ
อายุต่างกัน 14 ปีเลยนะครับ เจิ้นปิงนี่อายุน้อยกว่า 14 ปีแต่สูงกว่า 10 เซนด้วยกันนะครับอ่ะก็สดกับเก๋าแหละครับคู่นี้ครับ ชอบแบบไหนยังไงเลือกได้เลยครับ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ สนุกดุเดือดนะครับ ในรายการ LWC วันนี้
ต่อยดีต่อยสนุกนะครับอย่าลืมนะครับได้รับรางวัลพิเศษจาก Global House นะครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แล้วก็ คู่มวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ด้วยนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ ต้อง เช็ค ความพร้อมของเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับยกแรกครับเริ่มขึ้นแล้ว โอ้สูงกว่าจริงๆครับเจิ้งปิงครับ10 เซนติเมตรครับ แล้วเดินจ้วงเข้าหาครับโอ้โหหมัดมาแล้วชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับคุณดุยครับ
โอ้โหนี่เรียกว่าเด็กมันห้าวครับห้าวจริงๆครับเจิ้นปิงโอ้เปิดฉากมากันลุยก่อนเลยครับโอ้แล้วออกอาวุธเรียกว่ามีประสิทธิภาพทุกดอกเลยนะครับหวังผลทุกดอกครับอ่ะแต่ว่าทางฝั่งของดักลาสก็มีโต้เหมือนกัน
ต้องดูครับว่าอาวุธใครจะจับเข้าเป้าได้เร็วกว่ากันครับจิ้มลำตัวครับโอ้โหแข้งขวามาแล้วครับมาลากอนแต่ว่าหมัดของเจิ้งปิงนี่ก็แรงครับ
โอ้ดูครับมีตัดลำตัวแล้วตวัดก้านคอด้วยครับโอ้โห
โอ้โห
ร้ายกาจจริงๆครับเอาละครับเห็นของดีแล้วครับของดีของทั้งคู่ครับ แหมดูแล้วถ้าออกอาวุธกันแบบนี้ไม่น่าจะครบ3ยก
ต้องมาดูครับว่าจะจบยังไงจบแบบไหนครับโอ้โหแข้งขวาครับยังไม่ถึง หวดไปที่พับนอกครับมาลากอน แต่จังหวะเข้าไปนี่ต้องระวังหมัดของเจิ้งปิงด้วยนะครับหมัดอัปเปอร์คัตมาแล้วโอ้มีศอกที่จะปักด้วยนะครับเจิ้งปิง ดักลาสก็ไม่กลัวครับ เดินเข้าไปครับเดินติด บวกกำปั้นกันแล้วครับหมัดขวา
โอ้โหหมัดครับคือแขนก็ยาวเหลือเกินครับแต่ว่าต่อยได้ค่อนข้างแม่นนะครับเจิ้นปิง แต่ว่ามีอาวุธเสริมด้วยครับจังหวะนี้เตะหลุดไป มีเตะล่างเตะบนมีหมัดมีหลายอย่างจริงๆครับอาวุธของเจิ้นปิงส่วนดักลาสก็รอจังหวะบวกครับ นี่ฮะแม่ติดท่อนแขนครับหมัดตามมีศอกด้วยครับโอ้โห
บวกกันไปบวกกันมาเดี๋ยวแบบนี้ได้เรื่องเลยครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ ความยาวของเจิ้งปิงนี่ไม่ได้ยาวแบบเกะกะเก้งก้างนะครับยาวแบบยาวแบบมีประสิทธิภาพ พับนอกพับในนี่แกหัวได้หมดครับ ขยับมาครับ 1-2 ดักลาสตอนนี้เริ่มจะไม่ถอยนะครับยืนปักหลักครับแลกไปแลกซดเป็นซดวงในมา โอ้ตีแบบเน็บๆครับตีแบบเน็บๆเข้าไป
ลุยต่อครับช่วงปลายยกครับยังคงเป็นเจิ้นปิงที่ลุยต่อครับ เอาละครับดักลาสตัดลำตัวแล้วสับขาครับ แม่นานๆมาทีแต่ว่าหนักแรงเหมือนกันครับ อาวุธของดักลาส โอ้แต่ว่ายังหยุดเจิ้นปิงไม่ได้ครับ ยังคงลุยต่อครับมีหมัดลุยเข้าไป ดักลาสก็โต้ด้วยหมัดเหมือนกันครับดูวงในครับไม่ชัดครับวงใน
เริ่มจะชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ยหมัดขวาของดักลาสครับเริ่มจะแม่นยำครับแต่ว่าเจิ้นปิงนี่มีแข้งขวาครับน่ากลัวดักลาสต่อยเข้าไปครับลำตัว โอ้จังหวะเสียหลักนี่ตามพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าชาร์จเลยนะครับ ต่อยลำตัวสลับไปหน้าต่อยฉลาดซะด้วยครับแต่ว่าเจิ้งปิงนี่ก็มีสวนตลอด
โอ้จังหวะบวกหมัดบวกศอกกันนี่มันหวาดเสียวดีเหลือเกินครับโอ้เรียกว่ากองเชียร์นี่ นั่งกันไม่ติดแล้วครับแบบนี้ครับดูฮะ โอ้ไม่ได้ไปโกรธกันมาจากไหนนะครับแบบนี้ คือบนเวทีนี่ใส่กันยับจริงๆครับเอาละครับเตะส่งมุมไปเลยครับ
ผ่านยกแรกไปแบบลุ้นระทึกจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับเจิ้งปิงกับดักลาสมาลากอนครับ ยังไม่ทราบว่าการชกจะจบลงแบบไหนและใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ว่าหวดกันมันเหลือเกิน ดูจากภาพช้าครับโอ้นอกในนี่ช่วงแรกนี่มาแรงจริงๆครับเจิ้งปิงครับ ทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งแข้งรัวเข้าหาดักลาสมาลากอนแต่ว่ามาลากอนไม่ตกใจครับ ค่อยๆบล็อกแล้วก็ค่อยๆโต้ ประเภทคุณทีผมทีเลยครับ จังหวะรุกจังหวะรับนี่ทำได้สวยงามทั้งคู่ นี่จังหวะรุกของดักลาสครับ แม่เจิ้งปิงนี่ก็ปิดไว้แล้วก็รอสวนอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับรอบล็อกก่อนแล้วก็คอยโต้คอยสวนดักลาสนี่ก็แม่เกมบุกนี่ก็ทำได้รุนแรงน่ากลัวนะครับ
แล้วครับมาลุยกันต่อยกที่2ครับ แม่แลกอาวุธกันแบบนี้ มีอาวุธ มีทุกอย่างเลยนะครับ ศิลปะมวยไทยครับที่ งัดออกมาสู้กันแต่ว่ายังไม่มีใครแตกยังไม่เห็นเลือด
ถามหาเดี๋ยวมีแน่ครับคุณหนุ่ยครับแบบนี้ครับ ต้องจับตาดูนะครับแข้งขวาของเจิ้งปิงนะครับโอ้ไต่สวัสดิ์เฉวียนเวียนไปเวียนมาบริเวณก้านคอหลายครั้งแล้วครับ
อย่าทำนะ
มาครับแข้งขวามาแล้วครับมาลากอน เจิ้งปิงเดินขยับเข้ามา 1-2 ยังไม่ถึง
ครับ
โอ้โหหมัดน่ากลัวจริงๆครับมีศอกมาอีก
ดูสิครับ
โอ้ยเสียหลักครับ
ฟันไว้ก็ทิ้งไปทุกตัวเหมือนกันครับดักลาสมาลากอนครับแต่ว่าไม่โดนครับ นี่ฮะเจิ้นปิงเวลาต่อยเตะดิช่วงแขนช่วงขาแกยาวครับ ก็ได้เปรียบเลยครับแต่ว่าต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับความยาว ดักลาสมาลากอนก็มีโต้มีเถียงครับไม่ยอมเสียเปรียบ เจิ้นปิงยังคงเดินเข้าหาครับ เอาความหนุ่มความสดความใหญ่บดเข้าไปครับมีตัดลำตัวด้วยฮะโอ้โหครบเครื่องเหลือเกิน
โดนไปแล้วมาลากอนไม่สะเทือนนะครับโอ้โหแข้งขวาไปนะครับเจิ้งปิง ขวาคืนทันทีครับมาลากอน ไม่ยอมกันเลยนะครับคู่นี้ครับจ่ายแบบไหนคืนแบบนั้น หัวพับนอก เดินมานะครับเจิ้งปิงครับจ้วงหมัดขวาโดนแล้วยังเฉยๆนะครับมาลากอน โอ้โหเรื่องของความอึดความทรหดที่ต้องบอกว่ามีกันทั้งคู่เลยครับ แข้งขวาดีครับโอ้แต่ว่าเจอฮุกซ้ายของเจิ้งปิงครึ่งแข้งครึ่งเข่าไปอีก
ครับเจิ้นปิงเนี่ยเวลาออกนี่ออกเป็นชุดนะครับหมัดศอกเข่ามีหมดครับ ในขณะที่ดักลาสมาลากอนนี่แหมนานๆจะมาทีแต่ว่าก็หนักแรงเหมือนกันครับใครโดนใครครับใครโดนใครครับแลกกันแบบนี้ อย่ากระพริบตาครับเตะมาต่อยคืน เตะมาต่อยคืนครับ แลกกันไม่หยุดเลยครับสับขาครับดักลาสเน้นที่ช่วงล่างครับ
มีเลือดกำเดาซึมๆมาแล้วนะครับดักลาสมาลากอนครับ แต่ว่าใจยังสู้ครับ ไม่มีตระหนก ตกใจไม่มีตื่นเต้นครับ โอ้หมัดขวามาแล้วครับเจิ้งปิง โอ้โหมาแบบเครื่องดีเซลครับมาเรื่อยๆเดินกดดันเรื่อยๆครับ ไปครับพับใน อัปเปอร์คัตโอ้โหหมัดแม่นจริงๆ ไปพับนอกคืนครับมาลากอน แต่ก็ไม่พยายามเร่งเกมตามเจิ้งปิงเลยครับรอจังหวะ2โอ้โหอัปเปอร์คัตมาอีกแล้ว
นะดูครับยังคงเป็นลูกเกมที่แลกอาวุธกันเจ็บๆหนักๆทั้งนั้นแหละครับนี่ฮะมีเลือดกำเดาไหลออกมาครับดักลาสมาลากอนครับ ในขณะที่เจิ้นปิงเขายังคงใช้แผนเดิมครับ คือเอาความยาวใหญ่บดเข้าไปครับเน้นที่หมัด นี่ครับมีเตะขาเขี่ยให้พะวงครับแล้วขึ้นบนเอาสับขึ้นเหมือนกันครับเอาชุดนี้ของดักลาสครับหนักๆหนักๆแรงๆครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหดูครับเอา เจิ้นปิงยืนรับแบบนี้ไม่ดีครับต้องโต้ด้วยครับต้องโต้ด้วยครับ
โอ้มาทีมาเป็นชุดเลยครับ พลังกำปั้นของดักลาสมาลากอนครับ มาทั้งหมัดมาทั้งแข้งโอ้โห ไปสลับหมัดแล้วครับ แล้วก็หวดพับนอกโอ้ต่อยฉลาดจริงๆครับดักลาส เลยนะตอนนี้เจิ้งปิงนี่ช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
โอ้โหครับหมดยกที่2ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ
นี่ครับโอ้โห พิษแข้งของดักลาสมาลากอนนะครับทำเอาแข้งของเจิ้งปิงนี่ไหม้ไปเหมือนกันครับในขณะที่ ดักลาสมาลากอนนี่ก็มีเลือดกำเดาซึมออกมานะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับไล่ต่อยแบบไม่มี ความย่อท้อเลยนะครับดักลาสมาลากอนครับ ทั้งต่อยหมัดทั้งเตะล่าง แรกๆยังมีแรงสวนแรงโต้นะครับแต่ว่าช่วงปลายยกนะครับที่เจิ้งปิงโดนหนักๆไปนี่มีอาการซึมไปเหมือนกัน อัปเปอร์คัตลูกนี้แม่นครับเจิ้งปิง โอ้แต่ว่าดักลาสมาลากอนนี่ยังทนได้นะครับแล้วก็สวนแบบหนักๆสวนแบบเจ็บๆตลอดนะครับ จะลงเอยยังไงครับ ยกนี้ยกที่3ยกสุดท้าย ก็โดนไปหนักๆทั้งคู่เลยครับ ดูว่าฝ่ายไหนจะมีทีเด็ดที่ขาดอะไรนะครับ มันๆแบบนี้ครับ LWC Super Champ ครับทุกวันเสาร์ครับ 17:30 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27 King of Fighting Sport นะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับ โอ้โห ต่อยก่อนเลยครับดักลาสครับเล่นเอานี่น้ำกระจาย อ้าวหัวไปแล้วครับพับนอก อ้าวเหวี่ยงโอ้โห เอายักษ์ใหญ่จากจีนล้มลงไปแล้วครับ
เริ่มจะลุกช้าครับ นี่แหละครับเริ่มจะลุกช้าครับแม่โดนต่อโดนนี่ดักลาสมาลากอนแกดูอึดถึกทนเหลือเกินครับในขณะที่เจิ้นปิงแม่ต้นทำได้แต่ว่าพอปลายยก2นี่เริ่มโดนแล้วมีอาการครับจนมาถึงต้นยกที่3ครับ ต้องลุ้นกันให้จบครับลุ้นกันจนให้ครบถึง3ยก
ไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจิ้งปิงที่โดนไต่พับนอกนี่มีอาการตลอดตอนนี้โอ้โหขาเริ่มตายนะครับขาตายนี่ โอ้ยังหมุนออกมาได้
ดูครับแม่ดักลาสมาลากอนนี่เหมือนยิ่งชกยิ่งแรงครับมีฮึดตลอดครับ ส่วนเจิ้นปิงเองตอนนี้ออกไปตั้งรับครับออกไปตั้งรับแล้วโดนท้องเอ้ามีอาการครับไหวไม่ไหวครับ
โอ้แรงขึ้นมาแล้วครับดักลาสมาลากอนครับตอนนี้อาการไม่ค่อยดีครับเจิ้งปิงครับต้องเกาะต้องเกี่ยวไว้ก่อนนะครับ
ยังคงเป็นดักลาสที่ขยับเดินครับเน้นลำตัวเหมือนเดิมครับแล้วก็สับขาครับแม่โดนท้องชักจะมีอาการตัวงอแต่ว่ายังมีเข่าเสียบขึ้นมา
โอ้ย เล่นงานลำตัวแล้วครับมีศอกมาแล้วครับดักลาส แหมแกก็หัวใจนักสู้จริงๆครับเจิ้งปิงครับพยายามสวนมาตลอดครับอัปเปอร์คัตขวา ดักลาสออกมาผ่อนบ้างครับโอ้โหเพราะว่าไล่ถล่มนี่เกือบครึ่งยกนะครับ เจิ้งปิงนี่ยังยืนสู้ได้จิ้มลำตัวอีกแล้วเจิ้งปิงอัปเปอร์คัตสวนเอาโดนหมัดขวาครับ โอ้โดนทีก็งอนแง่นงอนแง่นครับไหวไม่ไหวครับเจิ้งปิงครับ
ดูครับอาวุธหนักจริงๆครับยิ่งชกยิ่งแรงครับดักลาสเน้นตัดลำตัวแล้วสับขาครับโอ้ย
โอ้ ย แหมเหมือนจะมีเซแต่ว่ายังไม่มีซุดนะครับเจิ้งปิงครับ
โอ้นี่แหละครับอ้าวต้องไปให้สุดดักลาสก็ต้องไปให้สุดครับไปหยุดไปผ่อนเกมไม่ได้เหมือนกันครับ เจิ้นปิงยังไงอ่ะศอกอ่ะต่อยอีกทีนึงสับขาครับโอ้
โอ้ยไหวไม่ไหวครับโอ้โห เรียบร้อยครับอาการออกตั้งแต่ช่วงต้นยกเลยนะครับเจิ้งปิงแต่ว่ากัดฟันครับ จนมา เกือบจะต้องบอกว่าปลายยกแล้วนะครับ โดนหนักจริงๆเลยครับนักมวยจากจีนครับแต่ก็ต้องขอคารวะหัวใจนักสู้เลยครับ ในขณะที่ผู้ชนะดักลาสมาลากอนนี่เชื่อว่าเรี่ยวแรงนี่ก็เหลือไม่เยอะเลยครับ โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์ความทรงจำเลยครับคู่นี้แลกอาวุธกันสนุกตั้งแต่ยกแรกแล้วก็มาจบลงในยกสุดท้ายนะครับ โดยชัยชนะของนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับดักลาสมาลากอนครับ ไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง ก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ยังมีแรงขึ้นแรงโต้นะครับเจิ้งปิงครับ แต่ว่าดักลาสมาลากอนนี่ตื้อครับอาวุธนี่ออกย้ำๆซ้ำๆไปที่เดิม หมัดสลับแข้งแข้งสลับหมัดครับลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวเผลอๆก็มีไต่พับนอกครับบริเวณ ขาขวาเลยครับ นี่จิ้มลำตัวครับถึงกับหยุดแล้วนะครับเจิ้งปิง หวดไปทีนึงครับโอ้โหจะลงแหล่ไม่ลงแหล่และสุดท้ายครับ โดนย้ำไป3แข้งก็เรียบร้อยครับ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And in fight number 4 here, ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner, Douglas Malagon. ยินดีด้วยครับนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ